หน้าก็จะมี
น้องๆมัคคุเทศก์อาสาหน้าตาสะสวยยิ้มแย้มแจ่มใส
เอ่อเป็นสัตว์หิมพานต์ค่ะ ความคล่องแคล่ว
กำลังบอกเล่าเรื่องราวพุทธประวัติ สัตว์ในตำนาน ลวดลายบนต้นเทียนพรรษา และคอยเป็นพี่เลี้ยง สอนการแกะเทียนประเภทติดพิมพ์ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชม วิธีการทำต้นเทียนของชุมชนคนทำเทียน ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งอยู่ในช่วงที่คุ้มวัดต่างๆ ที่นำต้นเทียนเข้าร่วมในงานประเพณีแห่เทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้ชื่องาน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี ถวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา กำลังเร่งมือทำเพื่อให้แล้วเสร็จให้ทันก่อนวันงาน โดยน้องๆมัคคุเทศก์อาสาเหล่านี้ เป็นนักศึกษาในโครงการมัคคุเทศก์อาสา ในเทศกาลแห่เทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี โดยสาขาวิชาจัดการการท่องเที่ยวและบริการ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุบลราชธานี มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาที่เป็นมัคคุเทศก์อาสา ได้บริการนักท่องเที่ยว ในช่วงเทศกาลแห่เทียน ประจำคุ้มวัด เก้า วัด ได้แก่วัดพระธาตุหนองบัว วัดมหาวนาราม วัดบุรพาราม วัดศรีอุบลรัตนาราม วัดเลียบ วัดพลแพน วัดหลวง วัดสุปัตตนารามวรวิหาร วัดทุ่งศรีเมือง และวัดมณีวนาราม
โครงการมัคคุเทศก์อาสานะครับเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างสาขาวิชาการท่องเที่ยวและบริการคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีและสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้นำนักศึกษาสาขาการท่องเที่ยวและบริการมาร่วมโครงการนี้จำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับซึ่งมีนักศึกษาทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติซึ่งเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากสหรัฐกัมพูชาและก็ลาวสามารถที่จะแนะนำประเพณีการท่องเที่ยวโดยเฉพาะการทำเทียนประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของชาวอุบลราชธานีให้กับนักท่องเที่ยวซึ่งนักศึกษาของเรานั้นสามารถสื่อสารได้ทั้งภาษาลาวภาษาเขมรและภาษาอังกฤษนะครับและก็ภาษาไทยนะครับให้บริการการท่องเที่ยวทุกคน
โครงการนี้เป็นโครงการที่น้องๆนักศึกษาจะได้มีโอกาสใช้ทักษะการเรียนรู้ในสาขาวิชาบริการชุมชนและบริการนักท่องเที่ยว ได้แสดงความสามารถเรียนรู้พัฒนาตนเอง สร้างพื้นฐานที่ดี เตรียมพร้อมกับการทำงานหลังจากจบการศึกษา อีกทั้งยังร่วมสืบสานประเพณีจังหวัดอุบลราชธานีด้วย
โครงการมัคคุเทศก์อาสานะครับก็จะแบ่งกิจกรรมออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือนักศึกษาที่ให้บริการข้อมูลข่าวสารนะครับฝึกเป็นมัคคุเทศก์อาสาในเยือนชุมชนเทียนทั้งหมดเก้าวัดในจังหวัดอุบลราชธานีที่เข้าร่วมโครงการกับทททนะครับส่วนที่สองก็คือนักศึกษามีจิตอาสานะครับในการให้บริการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมานะครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกแกะพิมพ์เทียนนะครับช่วยเหลือในการทำกิจกรรมต่างๆของวัดนักศึกษาจะได้ประสบการณ์จริงเมื่อเวลาเรียนจบไปแล้วนะครับก็จะนำสิ่งเหล่านี้นะครับไปพัฒนาตนเองแล้วก็จะเข้าสู่อุตสาหกรรมท่องเที่ยวในอนาคตต่อไปครับ
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่ได้มาฝึกประสบการณ์ เพราะว่าหนูก็เรียนสายท่องเที่ยวด้วยค่ะ ก็ได้มีการฝึกประสบการณ์ไปในตัวด้วยค่ะ
แล้วก็ดีใจมากครับที่ได้มีส่วนร่วมในการแกะเทียนอันนี้นะของวัดโพนแพงแล้วก็แม่ๆแล้วก็ช่างเทียนอยู่ที่นี่ก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นมากครับ
ประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีมีความงดงามและยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะลวดลายบนต้นเทียนที่ผสมผสานและสร้างสรรค์ขึ้นจากฝีมือการถ่ายทอดงานศิลปะของช่างเทียนทำต้นเทียนพรรษา ทั้งเทียนพรรษาประเภทแกะสลัก และเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์ จากลวดลายง่ายๆที่เลียนแบบธรรมชาติ มาเป็นลวดลายที่วิจิตรซับซ้อน จนเกิดเป็นความสวยงามที่ลงตัว ที่ยังคงอนุรักษ์และสืบสานไว้ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้จนถึงปัจจุบัน